เกษตรโสภาสวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ แน่นอนค่ะว่าเกษตรกรที่ทำไร่ทำนาชื่นชอบหน้าฝนมากๆเลยค่ะ แต่ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาฝน ไม่ได้ตกทุกวันนะคะ หรือเวลาฝนตกเนี่ยก็ จะตกไม่มาก เกษตรกร ส่วนใหญ่ก็ อยากให้ฝนตกเยอะๆค่ะ เพราะว่า จะได้มีน้ำทำไร่ทำนา แต่ว่าเกษตรกรที่ ปลูกผักส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ชอบหน้าฝนนะคะ เพราะว่าโรคที่มากับน้ำฝนเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ โรคพืชส่วนใหญ่ที่พบเจอนะคะก็จะเป็นโรครากเน่าหรือว่าพวกโรคใบ ที่ขึ้นเชื้อราราสนิม หรือแม้กระทั่ง มีเพลี้ย ลงแปลงผักนะคะ ช่วงนี้ก็จะเน้นปลูกผัก ที่ เป็นผักพื้นบ้านค่ะ เป็นผักท้องถิ่นที่มีความแข็งแรงทนต่อ สภาพอากาศแล้วก็โรคพืชต่างๆ วันนี้ตั้งใจว่าจะเข้าสวนค่ะ เพราะว่าเป็นวันหยุด ตื่นเช้ามาก็นี่เลยค่ะ ไปเก็บผักคะน้าเคลนะคะ เป็นเคลไดโนเอามาปั่น เคลเป็นพืชที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ ยิ่งเรานำมาปั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทานในทุกๆเช้า ร่างกายก็จะสดชื่นค่ะ เมื่อร่างกายของเราสดชื่นแล้วนะคะ เราก็พร้อมสำหรับการลุยงานเกษตรที่เรารักค่ะ ในคลองไส้ไก่ก็จะเปิดน้ำนะคะ เป็นการเติมออกซิเจนให้ปลา เห็นไหมคะว่าน้ำในคลองไส้ไก่เนี่ยไม่มีการเน่าเสียเลย เพราะว่าเป็นบ่อดินด้วยนะคะ แล้วก็ในดินเนี่ยมีออกซิเจน มีแพลงก์ตอนทำให้ปลาของเราเนี่ยแข็งแรง ปลาเนี่ยหากินได้ตามพื้นดิน แบบบุฟเฟ่เลยค่ะ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ทำในสวนร่วมกับแม่นะคะ เป็นแปลงเกษตรเล็กๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะพักแปลงนะคะ พืชที่ปลูกก็จะเน้นพืชที่มีความแข็งแรงทนต่อโรคที่มากับน้ำฝนค่ะ เมื่อก่อนนี้นะคะ แม่เนี่ยไม่เคยเห็นด้วยเลยกับการที่เราจะมาทำเกษตรผสมผสานแบบนี้ เพราะเขามองว่าเป็นการเสียเวลาแล้วก็ทำให้เสียพื้นที่ ตอนแรกเนี่ยค่ะที่จุ๋มเริ่มขุดคลองนะคะ จุ๋มเนี่ยไม่ได้บอกแม่เลยนะคะ เพราะว่ายังไงก็คิดอยู่แล้วว่าแม่จะไม่เห็นด้วย ทั้งการเลี้ยงไก่ก็เช่นกันค่ะ แม่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบให้มีการเลี้ยงสัตว์ในบ้าน เพราะว่าแกเนี่ยจะบ่นเหม็นขี้ไก่แล้วก็ไม่ชอบเสียงที่สร้างความรำคาญ แต่หลังจากที่จุ๋มเนี่ยได้ลงมือทำมาเป็นระยะเวลาเข้าปีที่สองแล้วนะคะ มันเริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เห็นผลสำเร็จมากยิ่งขึ้น ทำให้แม่เนี่ยเริ่มที่จะยอมแพ้แล้วก็มาช่วยเราทำเกษตรหลังบ้านตรงนี้ค่ะ โดยเฉพาะเล้าไก่นะคะที่แม่เนี่ยไม่เคยเห็นด้วยเลย ตอนที่จุ๋มเอาไก่มาเลี้ยงใหม่ๆนะคะ คือไม่ได้บอกแม่เลย พอไก่มาถึงนี่แกตกใจเลยค่ะ บ่นใหญ่เลยค่ะว่าจะทำยังไง แล้วขี้มันล่ะจะทำยังไง มันเหม็นนะ แล้วชาวบ้านเขาจะรำคาญไหม มันจะส่งกลิ่นเหม็นไปถึงเพื่อนบ้านไหม จุ๋มก็พยายามอธิบายค่ะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ คนแก่นะคะ เขาจะยังไม่เข้าใจเมื่อเรายังไม่ลงมือทำให้เขาเห็น สุดท้ายก็นี่เลยค่ะ ลงมือช่วยจุ๋มเองเลยค่ะ ทั้งปลูกผักนะคะ ทั้งดูแลสวน คอยให้อาหารไก่ ให้อาหารปลา แล้วก็เก็บไข่ในทุกๆวันค่ะและนี่ก็เป็นคนที่ค้านมาตลอดเลยนะคะว่าไม่ชอบให้เลี้ยงไก่ และแล้ววันนี้คนคนนั้นก็เป็นคนที่หลงรักการเลี้ยงไก่เองเลยค่ะ แน่นอนค่ะว่า ช่วงนี้จุ๋มไม่ค่อยได้ทำสวนสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นแม่ที่คอยดูแลทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรดน้ำผัก เตรียมอาหารให้ไก่ แล้วก็มาคอยให้อาหารให้น้ำ รวมถึงเก็บไข่ แล้ววันนี้นะคะแม่ก็ เห็นว่าไก่เนี่ยช่วงนี้จะลงมาคุ้ยเขี่ยดินซะส่วนใหญ่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยนะคะ พวกแมลงพวกหนอนก็จะขึ้นมาจากดิน ดังนั้นไก่ก็จะชื่นชอบมากๆเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะที่เป็น ส่วนของคลองไส้ไก่ที่ถมไปแล้วนะคะ ก็จะขยายพื้นที่เล้าไก่ ออกมาด้านนอกเพื่อให้เขาเนี่ยได้เดินเล่นแล้วก็คุ้ยเขี่ย เวลาไก่ ลงมาเดินเล่นด้านล่างนะคะ ไก่ก็จะอารมณ์ดีค่ะ เพราะว่าเขาได้ออกกำลังกาย ได้กระโดด แล้วก็ได้คุ้ยเขี่ยหาแมลง เล้าไก่ที่นี่นะคะ จะเน้นโครงสร้างที่แข็งแรงค่ะ ส่วนวัสดุอื่นๆนะคะ ก็จะเน้นวัสดุที่ลดต้นทุนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาที่ทำจากสังกะสีเก่านะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเน้นเป็นตาข่ายพลาสติกแบบนี้ ซึ่งมีราคาถูกนะคะ หาซื้อได้ทั่วไป มีความแข็งแรงทนทาน อย่างอันนี้จุ๋มซื้อมาใช้ได้สองปีแล้วนะคะ ก็ยังคงทนอยู่เลยค่ะ ไม่เปราะขาดผุ ยังเหนียวใช้ได้ดีเลยค่ะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ ไม่อยาก แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปใช้วัสดุที่ มีราคาแพงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการลงทุนที่สิ้นเปลืองจนเกินไป ไก่ที่จุ๋มเลี้ยงนะคะ เข้าสู่ปีที่สองแล้วยังไม่ปลดระวางนะคะ เพราะว่าเขายังคงให้ไข่ อย่างตอนนี้นะคะ มีไก่เหลืออยู่สิบตัว ได้ไข่วันละ ห้าถึงเจ็ด ฟองโดยเฉลี่ย ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนได้ดีในช่วงนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่ไข่ไก่ราคาแพง สำหรับอาหารนะคะที่ใช้เลี้ยงก็จะเน้นไปที่อาหารแบบลดต้นทุนค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงใช้หัวอาหารที่ซื้อในท้องตลาดนะคะ ก็จะมีต้นกล้วยสับที่มีอยู่ในสวน รวมถึงผักบุ้ง ตำลึง หรือว่าใบไม้ใบหญ้าที่หาได้ในสวนเอามาเลี้ยง ทำให้ไก่เนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วก็อารมณ์ดี จะบอกว่า ตั้งแต่จุ๋มเลี้ยงไก่ไข่มาเนี่ย จุ๋มได้ประโยชน์จากการเลี้ยงไก่มากมายเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่การที่เราเนี่ยได้ไข่ไว้ทานในครัวเรือน นอกจากนี้จุ๋มยังได้ขี้ไก่เอามาทำเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ภายในแปลง แล้วก็ต้นไม้นี่แหละค่ะ ย้อนกลับไปเป็นอาหารไก่ ทำให้ไก่ของเราเนี่ยอารมณ์ดีสุขภาพดี แล้วก็แข็งแรง มันเป็นวงจรนะคะของการทำเกษตรผสมผสาน อันนี้จุ๋มอยากแนะนำให้ใครหลายๆคนที่ ปลูกผักอยากให้เลี้ยงสัตว์ไปด้วย อย่างเช่นปลาหอยหรือไก่นะคะ เพราะว่าของเสียที่ได้จากสัตว์เหล่านี้สามารถ เปลี่ยนมาเป็น ปุ๋ยให้กับพืชของเราได้ แล้วก็เป็นปุ๋ยที่ปลอดภัยนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศในยามเย็นของที่บ้าน เป็นสวนเกษตรผสมผสานแปลงเล็กๆนะคะ ที่อยู่หลังบ้านแห่งนี้ และพื้นที่แห่งนี้เองค่ะ ทำให้คนในครอบครัวเนี่ยได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ได้ประโยชน์จากแปลงเกษตรแห่งนี้นี่เอง ทำให้เรามีแหล่งอาหารที่ยั่งยืนและปลอดภัย สำหรับวันนี้นะคะ จุ๋มก็มีเรื่องราวมานำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณยอด ซับสไครบ์ แล้วก็ขอบคุณ ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมถึงโทรเข้ามาสอบถาม ให้คำแนะนำดีๆ ทำให้จุ๋มได้นำมาปรับใช้ แล้วก็พัฒนา หวังว่าทุกคนจะอยู่ติดตามช่องเกษตรโสภาแบบนี้ตลอดไป วันนี้เกษตรโสภาสวัสดีค่ะ